คณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ผนึกกำลังทั่วทุกภาคสร้างความอุ่นใจให้คนไทย มอบพรบ หนึ่งหมื่น ฉบับ ดึงดารานักแสดงชื่อดัง กระตุ้นประชาชนใส่ใจทำพรบเพื่อเป็นหลักประกันความคุ้มครอง พร้อมเตรียมจัดกิจกรรมส่งรักทั่วไทย อุ่นใจเมื่อมีประกันภัยพรบใน สาม จังหวัด กาญจนบุรี อุดรธานี และลำปาง
สำนักงานคปภ.ห่วงใยในชีวิตและความปลอดภัยของประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนตลอดจนประชาชนทั่วไปจึงได้จัดกิจกรรมโครงการพรบรุกทั่วไทยขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์และรณรงค์สร้างความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนให้มีความตระหนักถึงความสำคัญของการจัดทำประกันภัยพรบรวมทั้งเข้าใจถึงบทบาทหน้าที่ของกองทุนทดแทนผู้ประสบภัย
และเนื่องในโอกาสใกล้จะถึงเทศกาลปีใหม่ สำนักงานคปภ.จึงจะส่งมอบพรบทั้ง หนึ่งหมื่น ฉบับนี้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนผู้เป็นเจ้าของรถ โดยสามารถเข้าไปลงทะเบียนเพื่อรับประกันภัยพรบได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายตามเงื่อนไขที่กำหนดที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พรบรุกทั่วไทย ดอท คอม ค่ะ